ก็จะมีการลงนามในปฏิญญาหาแนวทางในการเจรจาและก็ปฏิบัติเพื่อนำไปสู่สันติภาพของประเทศไทยและกัมพูชา
มึงจะได้เห็นฉากที่อนุทินจับมือกับฮุนมาเนตมึงจะได้เห็นฉากนั้นเหมือนกันกับที่ฮุนมาเนตจับมือกับภูมิธรรมเวชยชัยมึงจะได้เห็นฉากนั้นและภาพนั้นมึงจะตามหลอนประชาชนไทยไปตลอดชีวิตของอนุทินชาญวีรกุล จะเป็นภาพที่จะหลอนชีวิตอนุทินชาญวีรกุลไปตลอดชีวิตเพราะจะเป็นภาพที่คนจะด่ากันชิบหายตายห่าด่าจนกระทั่งภูมิใจไทยจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกต่อไปฉันจะบอกให้
มีความห่วงกังวลว่าการเจรจาของพวกผมนั้นจะทำให้ไทยเสียเปรียบหรือไม่ ผมตัดสินใจมาพบกับทุกท่านในวันนี้นะครับโดยการไลฟ์ Facebook เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าในปฏิญญาทั้ง4ทั้งที่เราจะลงนามในวันนี้นะครับกับทางรัฐบาลกัมพูชา ไม่มีข้อไหนที่จะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
เจรจาอะไรก็ตามแต่เจรจาในสิ่งที่เขมรไม่ได้เจรจาด้วย นำพาไปเจรจาแต่เขมรไม่ไปแต่ขณะเดียวกันปรากฏว่าจะพาไปสันติภาพค่ะปรากฏว่าขณะเดียวกันสองหมู่บ้านก็ยังไม่ได้คืนมารวมทั้งไอ้ที่ข่าวลือที่บอกว่านักการเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นชอช้างชอชีมึงอะประเทศไทยเนี่ยนายกอนุทินกับอิปศาสตร์เนี่ยไปเจรจาเรียบร้อยแต่มันไม่มาด้วยเขมรประเทศเล็กๆประเทศกระจอกกระจอกที่พวกมึงดูถูกอะ มันหยิ่งในเกียรติยศและศักดิ์ศรีไม่เจรจากับประเทศไทยค่ะ แต่ขณะเดียวกันมันสามารถลากประเทศไทยไปประเทศมาเลเซียเพื่อให้ไปยุติสงครามสันติภาพจะเซ็นสัญญากันค่ะ
ปฏิญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญาดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปขอการรับรองจากรัฐสภาแต่ได้รับการรับรองจากคณะมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง4ข้อก็คือเรื่อง 1. การถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน 2. การเก็บกู้วัตถุระเบิด 3. การร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์แล้วก็ 4. การหาแนวทางในการบริหารพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันไม่ให้เกิดปัญหาซึ่งทั้ง4ข้อเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเห็นได้เลยว่าจะต้องมีการเริ่มจากทางฝั่งกัมพูชาก่อนนะครับเมื่อเขาเริ่มแล้วนะครับเราถึงจะมา ประเมินแล้วก็ดำเนินการต่อไปในเรื่องของการทำให้เกิดสันติภาพในความสัมพันธ์ของประเทศทั้งสองเพราะฉะนั้นยังไม่มีนะครับที่ว่าเราจะเปิดด่านยังไม่มีนะครับที่ว่าเราจะต้องดำเนินการใดๆยอมเสียที่บอกว่ายอมเสียดินแดนเดี๋ยวจะเสียดินแดนเดี๋ยวจะสร้างรั้วเดี๋ยวจะใช้พื้นที่1 ต่อ 200,000 ตอนนี้ประเทศไทยไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขตรงนี้เลย
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีโอกาสฟังไลฟ์ในบางช่วงบางตอนจากทางดร.มัลลิกานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ในไลฟ์นี้นะครับเป็นไลฟ์จากเมื่อคืนนะครับก่อนที่ทางท่านนายกอนุทินนะครับจะมีการไปเซ็นปฏิญาไทยกัมพูชาสร้างสันติภาพที่ประเทศมาเลเซียนะครับคือบอกแบบนี้นะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่เรื่องนี้แล้วเนาะมีการไปเซ็นเรื่องนี้แล้วนะครับ ผมว่าประชาชนไทยก็ยังมีเสียงแตกเป็น2เสียงอยู่นะต้องบอกก่อนนะครับว่าทางคนที่เห็นด้วยกับท่านอนุทินก็มีนะครับต้องบอกว่ามีนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญานะครับท่านอนุทินก็มีการออกมาชี้แจงผ่านทาง Facebook เหมือนกันนะครับว่าคือเรื่องนี้กลัวประชาชนเป็นห่วง ว่าเราน่ะจะไปเพียงพล้ำบนเวทีนี้ไหมซึ่งทางนายกอนุทินนะครับก็เล่าให้เราฟังว่ามีข้อตกลงอยู่4ข้ออย่างที่เกริ่นไปก่อนต้นคลิปนะครับว่าข้อตกลงเหล่านี้นะครับทางกัมพูชาต้องเริ่มก่อนแล้วทางไทยค่อยมาประเมินอีกทีนึง คือพูดให้เข้าใจแบบภาษาแบบชาวบ้านเนาะก็ ขอดูพฤติกรรมของทางกัมพูชาก่อนว่าคุณอยู่ภายใต้ข้อตกลงเราไหมความหมายของทางนายกอนุทินเนี่ยพยายามบอกประมาณว่าอยากให้ไทยนะครับมั่นใจได้เลยว่าเราไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เสียเปรียบอย่างแน่นอนซึ่งก็จะมีหลายคนหลายเสียงนะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นกลางกับท่านอนุทินด้วยนะว่าเรื่องข้อตกลงจากทางไทยกับเขมรเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เสียเปรียบโอเคก็รับได้อยากให้เรื่องนี้มันจบๆไปแต่ในขณะเดียวกันนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าประชาชนไทยหลายคนเหมือนกันก็มองว่าเรื่องนี้เราจะยอมเป็นมิตรกับเขมรจริงๆหรอดูสิ่งที่เขาทำกับเราสิดูสิ่งที่ทางฮุนเซนฮุนมาเนตตีมือกับเราสิดูสิ่งที่ก่อนหน้านี้บนเวทีของมาเลเซียรอบก่อนนะครับที่คุณภูมิธรรมมีการไปเจรจากับทางฮุนมาเนตเนี่ยดูสิ่งที่เขาทำกับเราสิเขาอยู่ในข้อตกลงอยู่ในเงื่อนไขเราหรือเปล่าเหมือนพูดง่ายว่าคือต่อให้เรานะครับจะอยู่ในข้อตกลงที่ได้เปรียบแต่ว่าสิ่งที่เขมรทำนะครับมันจะมั่นใจได้หรอกับพฤติกรรมของเขมรกับพฤติกรรมของฮุนเซนกับพฤติกรรมของทางฮุนมาเนตเองณขณะเดียวกันรวมถึงทั้งทางคลิปของดร.มัลลิกาแล้วก็ทางเสียงของประชาชนไทยเนี่ยเขาบอกว่าเราเองนะครับยังอยู่ในจุดที่เสียเปรียบอยู่เลยแผ่นดินก็ยังไม่ได้คืนการเจรจารอบที่แล้วเขมรก็ไม่มาเจรจาด้วยการเจรจาครั้งก่อนๆเขมรก็ไม่ทำตามข้อตกลงถึงแม้ว่าข้อตกลงเรารอบนี้ที่ทางคุณอนุทินไปร่วมจับมือกับทางฮุนมาเนตที่มีมาเลเซียกับมีทรัมป์เนี่ยร่วมอยู่ด้วยเนี่ยทำไมเราถึงยอมไปทำไมเราถึงต้องยอมเขมรมีข้อตกลงอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอันนี้เป็นเสียงของประชาชนไทยเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้นะครับคือความรู้สึกของคนไทยนะครับอันนี้ผมอ่านจากข่าวนะครับแล้วก็ประเมินจากความรู้สึกคนไทยบนโซเชียลคือคนไทยหลายคนนะครับก็เป็นประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปนะครับเขาไม่รู้หรอกว่าข้อตกลงที่คุณไปตกลงกันเนี่ย สิ่งที่เขมรต้องทำสิ่งที่คุณต้องทำข้อตกลงมันเป็นอย่างไรแต่ว่าความรู้สึกของคนไทยณเวลานี้นะครับคือเขาไม่อยากมีสันติภาพกับกัมพูชานึกออกไหมเขาไม่อยากแบบมีสันติภาพกับประเทศแบบนี้คือบางคนก็บอกว่าสิ่งที่ประชาชนคนไทยอยากให้ทำมากที่สุดณเวลานี้ก็คือสร้างรั้วแล้วก็ปิดกั้นความเป็นมิตรจากเขมรเลยอันนี้ก็เป็นเสียงจากประชาชนคนไทยนะครับแล้วก็ผมมีโอกาสฟังคลิปจากทางดร.มัลลิกา เมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกได้ว่าเป็นคลิปจากทางเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งทางดร.มัลลิกาเองก็มีความคิดเห็นคล้ายๆกับประชาชนนะครับว่าพฤติกรรมของเขมรนะครับมันยังไม่น่าที่จะไว้วางใจและในขณะเดียวกันแผ่นดินเราก็ยังไม่ได้คืนเลยนะครับคือเราควรจะทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะไปเจรจาสันติภาพ
ตอนนี้ข่าวสารบ้านเมืองก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเฉพาะภารกิจนายกรัฐมนตรีจะต้องไปที่ประเทศมาเลเซียประชุมอาเซียน เสร็จแล้วปุ๊บก็จะไปจับมือกับฮุนมาเนต ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศที่มันลุกลานเรานั่นแหละ แล้วก็สงบศึกสันติภาพ จะไปเซ็นสัญญาสันติภาพว่าสัน ไปเซ็นสัญญาสันติภาพ สันติภาพที่ไม่เคยหาได้จากประเทศกัมพูชาแม่งลุกกูมาตลอดประชาชนกูตุยไปตั้ง30กว่าศพจนป่านนี้ประชาชนเขมรยังไม่ตุยสักศพเลยและขณะเดียวกันแผ่นดินก็ยังไม่ได้คืนมาเจรจาสันติภาพวาสันเซ็นสัญญาสงบศึกวาสัน นายกรัฐมนตรีเสียหนูได้มีการนะคะลุกขึ้นยืนแล้วก็แถลงข่าวนะคะอย่างน่าเศร้าๆจากนั้นก็บอกว่านะ จะเดินทางไปประเทศ นะคะ มาเลเซีย นะและก็มีประเทศอเมริกากับประเทศจีนเขาจะเป็นผู้มอนิเตอร์ นะ จากนั้นปุ๊บแล้วก็ นะมึงจะได้เห็นฉากที่อนุทินจับมือกับฮุนมาเนตมึงจะได้เห็นฉากนั้นเหมือนกันกับที่ฮุนมาเนตจับมือกับภูมิธรรมเวชยชัยมึงจะได้เห็นฉากนั้นและภาพนั้นมึงจะตามหลอนประชาชนไทยไปตลอดชีวิตของอนุทินชาญวีรกุลจะเป็นภาพที่จะหลอนชีวิตอนุทินชาญวีรกุลไปตลอดชีวิตเพราะจะเป็นภาพที่คนจะด่ากันชิบหายตายห่าด่าจนกระทั่งภูมิใจไทยจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกต่อไปฉันจะบอกให้มึงจะเจอหลายสำนักด่ามึงเชื่อกูดิไม่ต้องเจรจากับมันเขมรมันไม่ได้เจรจาช่วยไม่ใช่ว่าไม่ต้องเจรจากับมันมึงอะประเทศไทยเนี่ยนายกอนุทินกับอิปศาสตร์เนี่ย ไปเจรจาเรียบร้อยแต่มันไม่มาด้วย มึงรู้ไหมประเทศเขมรกับประเทศ เขมรประเทศเล็กๆประเทศกระจอกกระจอกที่พวกมึงดูถูกอะ มันหยิ่งในเกียรติยศและศักดิ์ศรีไม่เจรจากับประเทศไทยค่ะ แต่ขณะเดียวกันมันสามารถลากประเทศไทยไปประเทศมาเลเซียเพื่อให้ไปยุติสงครามสันติภาพจะเซ็นสัญญากันค่ะ ขณะเดียวกันแผ่นดินมึงยังไม่ได้คืนมาเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองจานหนองจีหนองยาแก้วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ค่อมหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่ที่จังหวัดตราดอะที่มันเอาไปสร้างคาสิโนอะแผ่นดินมึงอะครึ่งหนึ่งตรงนั้นน่ะและไม่ว่าจะเป็นตรงปราสาทตาควายปราสาทขยาแหมยังไม่ได้คืนมาเลย ไทยจะรับแผนที่1 ต่อ 2 แสนก็ตอนนี้เนี่ยไอ้ประเทศเขมรเนี่ยมันเอาปราสาทตาควายไปแล้วก็มันขึงตึง1 ต่อ 2 แสนอยู่นั่นน่ะก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมึงไปเจรจาสันติภาพกับมันแล้วในโดยที่ 2-3 หมู่บ้านแล้วก็แผ่นดินเรายังไม่ได้คืนมาก็แปลว่ามึงเป็นรัฐบาลที่ไปยอมรับ1 ต่อ 2 แสนไง
เดี๋ยวขออนุญาตตัดมานะครับ หลังจากที่นายกอนุทินเนี่ยมีการไปเซ็นปฏิญาไทยกัมพูชาสร้างสันติภาพเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวทางดร.มัลลิกามีความคิดเห็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดมาบางช่วงบางตอนก็แล้วกันนะครับ
ทุกคนสวัสดี ใครสะดวกมานะทุกคน ดร.มัลลิกาอยู่ ในสถานที่ส่วนตัว แต่ว่าในระหว่างนี้ก็เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมือง หลังจากที่นายกรัฐมนตรีไปประเทศมาเลเซีย ไม่สนอ้ายสนอีไม่สนอ้ายไม่สนอี ไม่สนเสียงประท้วงไม่สนเสียงคอเอาไม่สนเสียงประชาชนที่กระหึ่มกันทั้งแพลตฟอร์มว่าอย่าไปเซ็นสัญญาใดๆแต่ปรากฏนายกรัฐมนตรีใช้วุฒิภาวะของตนเองเป็นส่วนตัว ตัดสินใจไปเซ็นสัญญาเห่อหรือไง เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในชีวิตก่อนจะแก่เนี่ยเห่อหรือไง เห่อที่ไม่ได้เจอโดนัลด์ทรัมป์เห่อที่ไม่ได้อยู่ร่วมบุญกับประเทศอเมริกาที่กำลังจะเจ๊งหรือไงเห่อหรือยังไงเห่อหรือยังไงที่ไปเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยเห่อหรือยังไง แล้วกลายเป็นเซ็นเสร็จเนี่ยปรากฏยังไงได้แผ่นดินคืนมาแล้วหรือยังแล้วประเทศการเซ็นสัญญาครั้งนี้เขมรมันตกลงที่จะเอาแผ่นดินคืนมาให้ไหมก็ไม่การเซ็นสัญญาครั้งนี้เราได้บ้านหนองจานกลับคืนมาไหมก็ไม่ได้บ้านหนองยาแก้วกลับคืนมาไหมก็ไม่ได้ท่าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดตราดที่มันสร้างคาสิโนค่อมอยู่ตรงนั้นได้คืนมาไหมก็ไม่แผ่นดินยังไม่ได้คืนมาเซ็นสัญญาอะไรได้ปราสาทตาควายที่เสียไปแล้วแล้วก็ทหารเขมรก็ผลัดเวรกันนอนอยู่ตรงนั้นเฝ้าอยู่ตรงนั้นได้คืนมาแล้วหรือยังก็ไม่ ปราสาทขยา มันสร้างรั้วขึ้นมาแล้วสร้างสะพานขึ้นมาแล้วเราได้ตุรีบุยสะพานมาแล้วหรือยังก็ไม่แล้วประชาชนที่เสียชีวิตไป30คุณไม่แคร์มั่งหรือไงทหารที่เสียไป16ศพไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมแล้วขาทหารที่ขาดไปในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาระหว่าง2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาคำถามก็คือ ไม่ใช่ขาลูกคุณใช่ไหมขาทหารที่ขาดไม่ใช่ขาลูกคุณใช่ไหมคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องฉันบอกได้เลยว่าคุณทำไม่ถูกต้อง เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องฉันจะบอกพวกเลยฉันจะบอกเลย
ผมเองก็ต้องขอพูดในฐานะประชาชนคนไทยนะครับที่มีสิทธิเสรีภาพที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นบุคคลสาธารณะที่เราสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ คือคอนเซปต์ช่องผมนะครับถ้าใครติดตามดีอยู่แล้ว ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองนะครับ ผมเองจะไม่ใช่พวกของพรรคนั้นพรรคนี้นะครับ ผมเองเพียงแค่นำเสนอข่าวนะครับ จะไม่ใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปทางการเมืองนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับ ถ้าถามผมในความรู้สึกของประชาชนคนไทยนะครับ ผมไม่ได้พูดในฐานะความรู้สึกของแอดมินช่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าข้อตกลงนะครับ ผมไม่ทราบหรอกว่ารายละเอียดลึกๆจริงๆมันเป็นยังไง ผมคงต้องไปตามอ่านที่เว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนเรื่องความรู้สึกในฐานะประชาชนคนไทยนะครับ ผมก็มีความคิดเห็นคล้ายๆกับคนไทยหลายคนนะครับว่าณขณะนี้นะครับ ณเวลานี้นะครับที่ทางกัมพูชานะครับยังมีฮุนมาเนตกับฮุนเซนปกครองอยู่เนี่ย ผมเองยังไม่อยากได้มิตรภาพจากกัมพูชานะครับ ผมมีความคิดเห็นเหมือนคนไทยทุกคนนะครับที่บอกว่าทำรั้วเลยทำรั้วเลย ปิดกั้นเลย ถ้าอยากจะเปิดด่านนะครับ ขอให้ทำรั้วให้เสร็จก่อนได้ไหมค่อยเปิดด่าน หรือไม่ก็ รอให้กัมพูชาเนี่ยไม่ได้อยู่ในการปกครองของฮุนเซนฮุนมาเน็ตได้หรือเปล่าเราค่อยมีสันติภาพเราค่อยเป็นมิตรกับกัมพูชาผมในฐานะประชาชนคนไทยนะครับก็ขอแสดงความคิดเห็นสั้นๆเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะผมยังไม่อยากเป็นมิตรกับกัมพูชาภายใต้การปกครองของตระกูลฮุนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไงเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เพิ่มเติมใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ